สวัสดีครับวันนี้เรื่องเล่าตะเกียง เจ้าพายุเนี่ย จะมา คุยเรื่องปากคลองตลาด เหลืออีกไม่กี่ที่ก็จะครบแล้วครับเพราะว่าจะคุยเรื่องพื้นที่ถนนที่วิ่งตัดไปตัดมา ใน จุดที่เจริญแล้วก็สร้างโรงงานตะเกียงโรงประกอบตะเกียงร้านขายตะเกียงสำคัญคราวนี้คือปากคลองตลาดปากคลองตลาดติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ย การเดินทางโดยทางเรือนั้นสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการ ขนส่ง การสัญจรใช้ทางเรือสะดวกสบายมากครับแล้วก็คลองเนี่ยก็มีคลองรอบเมืองมีคูรอบเมืองสามารถเดินทางได้สะดวกสบาย ปากคลองตลาดเนี่ย เป็นตลาดสดขนาดใหญ่บริเวณถนนจักรเพชร ยาวไปจนถึงถนนมหาราชตั้งโอบล้อมวัดราชบูรณะโรงเรียนราชินีโรงเรียนสวนกุหลาบและประกอบด้วยตลาดใหญ่ถึง4แห่งติดกัน ปัจจุบันเน้นขายสินค้าเกษตรกรรมที่เน้นการค้าส่งผักผลไม้และดอกไม้สด ปากคลองตลาดติดอันดับที่4จากการจัดอันดับ1ใน10ของตลาดดอกไม้ทั่วโลกน่าภูมิใจไหมครับ ยังเป็นตลาดกล้วยไม้ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกอีกด้วย น่าภูมิใจมาก เห็นไหมครับถ้าเราแบบไม่ได้ติดตามไม่ได้หาข้อมูลไม่รู้เนี่ยเราจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยต่อ ประวัติในสมัยอยุธยาเป็นย่านชุมชน พบหลักฐานที่เป็นสิ่งปลูกสร้างทั้งวัดและป้อมปราการต่างๆที่ก่อสร้างขึ้นมาหลายแห่ง รอบๆชุมชนมีคูคลองและแม่น้ำหลายสายเข้ามาบรรจบกันจนมีลักษณะเป็นปากคลอง ต่อมาในสมัยธนบุรีเป็นจุดนัดพบของผู้คนที่สัญจรทางน้ำมีการค้าขายแลกเปลี่ยนสิ่งของ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นตลาดค้าปลาขนาดใหญ่ที่ส่งตรงจากแม่น้ำท่าจีนจากสมุทรสาครนะครับ แล้วของที่ส่งผ่านมาทางแม่น้ำเจ้าพระยา มีบันทึกว่าใช้ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรด ให้ขุดคลองหลายสาย มาตั้งแต่เริ่มสถาปนากรุงเทพรวมถึงคลองตลาด คลองเล็กข้าง วัดบุรณศิริมาตยาราม อีกทั้งในย่านไม่ไกลกันนี้มีคลองที่ขุดขึ้นตั้งแต่ปี 2315 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสิน เรียกว่าคลองใน ซึ่งทั้งสองแห่งนี้เป็นตลาดสดเน้นค้าปลาเป็นหลักมาจน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่โปรดจะเรียกตลาดนี้ว่าตะพานปลา ในระยะหนึ่ง ก็เปลี่ยนจากตลาดค้าปลาไปยังตำบลวัวลำพอง ตำบลวัวลำพองนี่ก็คือหัวลำโพงนั่นแหละครับ แทนตลาดปลานี้จึงแปรสภาพเป็นตลาดสด ค้าสินค้าเกษตรอย่างผักผลไม้และดอกไม้สดมาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันปากคลองตลาดประกอบด้วยตลาดหลัก 4 แห่งได้แก่ 1. ตลาดองค์การตลาดของรัฐสังกัดกระทรวงมหาดไทย 2. ตลาดยอดพิมานเป็นตลาดเอกชน มีลักษณะเป็นระเบียงยาวตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มีทัศนียภาพที่สวยงาม มีร้านอาหารและศูนย์การค้า 3. ตลาดส่งเสริมเกษตรกรไทย เป็นตลาดเอกชน 4. ตลาดสะพานพุทธ เป็นตลาดเอกชนครับ และเป็นตลาดนัดในยามค่ำคืน ร้านค้ารอบๆปากคลองตลาดมีลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์เป็นส่วนใหญ่ สูง 2-4 ชั้น มีการวางสินค้าและแผงลอยกันสาด กันอย่างหนาแน่น ไม่นับรวมตลาดใต้สะพานพุทธซึ่งขายเสื้อผ้าของประดับของเล่นอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจะขายเฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้น หยุดเฉพาะวันจันทร์ครับ ตลาดสะพานพุทธเนี่ย โอ้ คนฝั่งธนฝั่งพระนครที่ติดย่านปากคลองตลาดแถบนั้น จะรู้จักกันดีครับ เป็นตลาดใหญ่ผู้คนคึกคักมากครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเนี่ย ตลาดสะพานพุทธเนี่ย ก็คืออู่รถเมล์สาย 8 นะครับ Fast and Furious นะครับ นี่แหละครับ ในตำนาน ก็ ว่างอะครับ ก็ได้มาทำคลิปเรื่องตลาด ปากคลองตลาด ให้เพื่อนๆได้รู้กันอย่างคนในต่างจังหวัดที่ไม่ทราบที่มาที่ไปนะครับเผื่อจะมีประโยชน์บ้างครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับ ที่ติดตามคลิป จนจบ สวัสดีครับ